พรท่านสาธุชนทุกท่านที่ ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่วัดกลางเชียงยืนแห่งนี้ วัดกลางเชียงยืนนี้เป็นศูนย์หรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดมหาสารคามมี หลายๆอย่างประการที่จะนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า วัดกลางเชียงยืนเนี่ยเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะแก่การที่จะมา ประพฤติปฏิบัติธรรมของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายโดยเฉพาะในวันพระนี่ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างโดยการ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มีการถวายสังฆทานดังนั้นวัดกลางเชียงยืนของเราจะมีอาคารปฏิบัติธรรมหลายๆอย่างก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้เข้าวัดฟังธรรมมา ดูว่าในเสนาสนะภายในวัดเราเนี่ยเป็นอย่างไรโดยเฉพาะวัดกลางเนี่ยเป็นวัดที่ อยู่มานานช้านานนับตั้งแต่อดีตเจ้าวาดจนถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบันก็มีการพัฒนาการเกิดขึ้นดังนั้น อยากจะเรียนเชิญเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ เข้าวัดฟังธรรมตลอดทั้งวันพระได้มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่องค์ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่ อยู่ด้านหลังของอาตมานี้ก็เป็นหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางเชียงยืนตลอดทั้งมีอุโบสถที่ กระทัดรัดสวยงามและก็เหมาะแก่การปฏิบัติศาสนกิจของ พระภิกษุสงฆ์ในการทำวัดเช้าเย็นในการเจริญ สมาธิตลอดทั้งทิวทัศน์ภายในวัดก็จะ แวดล้อมไปด้วย นานาพันธุ์ไม้ นานาชนิดโดยเฉพาะวัดกลางก็เป็นสถานที่ จัดเป็นอยู่ในกลางชุมชนของเราดังนั้นจึงอยากจะ ทำการเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่า วัดกลางเชียงยืนเป็นสถานที่ เหมาะแก่การที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเดินทางมาที่วัดทุกวันพระ วันพระก็จะมีการปฏิบัติธรรมมีการฟังธรรมแล้วก็มีการ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำดังนั้น ภายในวัดเราเนี่ยจะมีความร่มรื่น แล้วก็วัดกลางตรงนี้ก็จะเป็น วัดศูนย์กลางใจชุมชนมีทั้งวัดบ้านโรงเรียนตลอดทั้ง สิ่งต่างๆภายในวัดแล้วก็มีสถานที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งเป็นสถานที่ กำลังดำเนินการ ก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ แล้วก็เป็นสถานที่ ภายในบริเวณวัดที่ก็จะร่มรื่น มีทั้งป้าย ต่างๆภายในวัดเสนาสนะแล้วก็ถนนหนทาง ที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะทุกวันพระเนี่ย ก็จะนำพาญาติโยมทั้งหลายได้ เดินจงกรมมีการปฏิบัติธรรมมีการ บำเพ็ญ ตลอดทั้งอาคารที่จะรองรับในปัจจุบันนี้เป็นอาคารที่ ได้ดำเนินการก่อสร้างมาใหม่คืออาคารปฏิบัติธรรมดังนั้นอยากจะเชิญชวน ท่านทั้งหลายได้มาเยี่ยมชมได้มาดูได้มาเห็นว่าวัดกลางเชียงยืนของเราเนี่ยก็เป็นสถานที่จะ ปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งโดยเฉพาะอาคารหลังใหม่นี้ก็จะเป็นสถานที่ต้อนรับสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายก็จะเชิญชวน ท่านทั้งหลายได้มา ดูดูแลร่วมกันแล้วก็ตลอดทั้งการต้อนรับในการประกอบการบำเพ็ญต่างๆดังนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านทุกๆส่วนที่ ร่วมด้วยช่วยกันก็ขอ เรียนเชิญแล้วก็เจริญพรท่านทั้งหลาย ได้มาแวะมาเยี่ยมมาชมแล้วก็ มาดู สถานที่อันที่เป็นเงียบสงบตรงนี้ก็จะเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆวันพระก็ขอ อนุโมทนาแล้วก็เชิญชวนท่านทั้ง